สวัสดีครับ อยู่กับพี่ Cameraman อีกแล้ว โอเค เราก็มาพักผ่อนในฟาร์มของเรากันบ้างนะครับผมจาก อี พี ครั้งที่แล้วเราไปเป็นยูทูบเบอร์ เราไป stream สดอย่างขยันขันแข็งเหนื่อย วันนี้เราก็เลยมาพักผ่อนที่ฟาร์มของเรากันบ้างนะครับผม ฟาร์มนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณปู่นะครับผม ตกทอดมาตอนนี้เราได้กลับมาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้กลับมานะครับผม ตอนนี้เรากลับมาแล้ว เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับฟาร์มอันนี้เลย แต่เรากลับมาพักผ่อน เราจะพักผ่อนจากการเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปตามที่เขาชี้เลยแล้วกัน ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มทำฟาร์มกัน อันนี้เขาให้ปลดล็อกอะไรเอ่ย เดี๋ยวลองดู ปึ๊บ อ๋อ แปลงผักมาแล้ว แล้วก็สตาร์ทฟาร์ม ทำฟาร์ม โอเค โอเค เราเริ่มปลูกแตงโมแล้วนะครับผมจังหวะนี้ แล้วก็เออเขาให้เรารดน้ำต้นไม้ หรือเป็นแนว tycoon แล้วก็เออรดรดไงวะ <laughs> ฮัลโหลรดไง รอได้หกสิบห้ามันนี่ ได้ยังไงวะ เออรดน้ำเหรอ ยังไงครับเนี่ย เออขอปิดเสียงเพลงหน่อยนะ คาดว่าน่าจะไม่รอดอีกเช่นเคย เพลงใน Roblox เออแล้วก็เรามีหีบสมบัติตรงนี้เหรอ เปิดได้เลยอะ โอเค อืม ถ้าเราตอบโอเค ปึ๊บ คืออะไรเอ่ย เออตอนนี้ตังเราไม่มีนะ เหมือนเขาจะให้เรา รออะไรหรือเปล่า หกสิบห้า อืม ต้องรอ รอแตงโมโตเหรอ หรือว่าให้เรารดน้ำเรื่อยๆอย่างนี้ ใช่ไหม ปึ๊บ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ เราไปซ่อมรถใช่ไหม น่าจะต้องไปซ่อมรถปะ หกสิบห้ามันนี่ ตังค์ไม่มีอ่ะ นี่คือรถ รถยังทำอะไรไม่ได้ เออ แล้วเราจะหาตังค์จากไหนครับทุกคน อืม ชีพอันนี้คือ อ๋อ นี่ไง ตังค์มันได้จากตรงนี้นี่เอง เหมือนกับว่าเราทำผลผลิตแตงโมแล้วก็แตงโมมาขายนะครับผม เหมือนจะขายอัตโนมัตินะ โอเค เราทำฟาร์มแตงโมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ต้องขยายพื้นที่ เราเราขยายพื้นที่อันนี้ก็จะเป็นบายซื้อก่อน ปรื้อเป็นแปลงผักอีกแปลงหนึ่ง ปลูกดอกทานตะวันนะครับผมโอเคเราสร้างรั้วเรียบร้อย แล้วก็เออเดี๋ยวเราขอไปเอาตังค์ก่อน โอเคเราได้ตังค์มาแล้วปึ๊บ เรามาพักผ่อนจากการเป็นสตรีมเมอร์นะผมเดี๋ยวเราค่อยกลับไปภารกิจของ YouTube Live คือการซื้อเรืออันแสนใหญ่โตแต่ตอนนี้ตังเราไม่มีเราเลยต้องมาพักผ่อนเพื่อทำกิจการไร่ของคุณปู่ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ปรืดขยายแล้วก็ขยาย มีรั้วแล้วก็ขยายมีประตูโอเค นี่คืออืม คือพอเดินมาใกล้ๆประตูเปิดเอง <laughs> เอ่ออันนี้ก็ต้องรอตังค์ใช่ไหม อันนี้มีอยู่ห้าร้อยนี่ไงเราซื้อพื้นที่ต่อไปได้ โอเคตอนนี้เราก็มาทำเป็นสวนดอกทานตะวันแล้วก็ ปลูกแตงโมขายนะครับผมตอนนี้รายได้ก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราขยายพื้นที่ต่อปื๊ดเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเล้าไก่นะนี่ไงเจ้าไก่สวัสดีเจ้าไก่หนึ่งตัวมีไก่หนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้ เอ่อตอนนี้เป็น ตังไม่มีนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาเหยียบเอาตังก่อนปึ๊บ โอเคต่อไปเราจะสร้างเป็นอะไรเอ่ยอันนี้แล้วกัน ปึ๊บเป็นอะไรเนี่ยยุ้งฉางไว้เก็บเมล็ดดอกทานตะวันของเรานั่นเอง โอเคแล้วก็ปึ๊บเอาตั้งต่อ แล้วก็มาเหยียบที่ตรงนี้ครับผมเป็นการบิ้วบ่อน้ำ อ๋อไว้กักเก็บน้ำครับผมยามแห้งแล้งเราก็ใช้เจ้าอันนี้กักเก็บน้ำหัวลิ้นพัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศสักครู่นะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูที่เจ้าไก่ก่อนเจ้าไก่นี้ทำอะไรอยู่ฮัลโหลเจ้าไก่ ฮะไก่หันมามองเนี่ย <laughs> ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอโอเค เดี๋ยวเราไปเหยียบเอาตังก่อนเราจะต้องสร้างเพิ่มในส่วนของ ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราเอาตังก่อนปื๊ด โอเคเราได้ตังมาแล้วเราก็เดินตรงไปเลยครับผมตรงนี้ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ้ง อ้าวกองฟางโอเค เราทำกองฟางเสร็จแล้วโอ้มันจะขยายพื้นที่ไปถึงไหนกันครับเนี่ย เออ เกมแนว Tycoon คือเกมแนว สร้างไปเรื่อยๆเหรอ <laughs> พี่เคยเล่นแนวนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ ต้องรอตังค์นะครับผมพอหรือยังอันนั้นมันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าพอได้อยู่โอเคเราเหยียบเอาตังค์ไปก่อน ตอนนี้ผลผลิตเราขายได้ดีมากแบบเงินไหลเข้ามาแบบตลอดเวลา ใช้จ่ายแทบไม่ทันละ แต่เงินจากยูทูบเบอร์ยังไม่เข้านะครับผมตอนนี้เราก็เลยมีเงินน้อยตอนนี้อยู่ในเมืองตอนนี้เรามาอยู่ชนบทเราไม่ได้พกเงินมาด้วย โอเคเดี๋ยวเราก็ปึ๊บสองร้อยตรงนี้สองร้อยสร้างไปก่อน build farm ปึ๊บ ว้าวยุ้งฉางแล้วก็ เงินไม่พอครับผมโอเคเรามาดู เรามาดูตกแต่งก่อนเฮ้ยว่ามีอะไรผิดพลาดป่ะที่เราสร้างมาไม่มีโอเค ดอกทานตะวันไม่มีแมลงนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคเดี๋ยวเราไป หรือเราไม่ได้ตอนนี้เราอัดบันทึกเสียงแต่เราไม่ได้เอากล้องมาโอ้โหหน้าไลฟ์สด แต่ไม่ได้ไลฟ์ YouTube Live มันต่อเนื่องจาก YouTube Live แต่เราไม่ได้อุปกรณ์มา เรามาแบบเร่งด่วนนี่ไงสี่ร้อยละโอเคไปสร้างต่อ สี่ร้อยปึ๊บอ๋อนี่ไงมีเก็บตังค์ได้สองจุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราบิวตรงนี้สี่ร้อยปึ๊บเป็นบ่อน้ำว้าวโดดน้ำได้ปะ อ้าวว่ายน้ำได้ด้วยครับผมจึ๊บเฮือมีดอกไม้โอเค เราขุดบ่อโอ้โหเหนื่อย ขุดบ่อน้ำ โอเคเดี๋ยวไปทางนี้ สร้างประตูเหรอ ปึ๊บ กันคนมาขโมยของต้องสร้างทั้งสองฝั่งด้วย ฝั่งเดียวไม่พอ เก็บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างทั้งสองฝั่งเดี๋ยวมาฝั่งนี้ต่อ ชิบบิวประตูปึ้งมาแล้วประตูอันนี้ก็จะเป็น ปึ้ง กองฟาง เฮ้อตังไม่มี โอเคเดี๋ยวเราไปดูตังเออ อันนี้คือตังระบบอะไรครับเนี่ยเป็นเชื่อมผ่านทางใต้ดินมาใช่ไหม เออ น่าจะใช่ โอเค ปึ๊บ มันเท่าไหร่นะร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคปึ๊บ ร้อยเจ็ดสิบห้าเหยียบไป ได้โต๊ะมาแล้วก็ร้อยห้าสิบนี่เป็น อ๋อที่เก็บ น่าจะเก็บเมล็ดพวกเมล็ดทานตะวันไว้ในนี้ได้เลยดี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 แล้วก็เออนี่ เท่าไหร่โอเคได้ละเดี๋ยวเราบิวตรงนี้ต่อมันจะจบตรงไหนปึ้งเป็นอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ตัดไม้ทำลายป่าเฮ้ยไม่ใช่ โอเคไปทางนู้น ตอนนี้ตังเราค่อนข้างมาช้านะ อืมมีเปนู้นไปนั่งพักผ่อนรอตังก่อนได้ไหม ไปนั่งพักผ่อนรอตังก่อนโอเค อันนี้หีบสมบัติเราคุยไปแล้วนี่ มันทำอะไรไม่ได้ โอเค เราไปนั่ง นี่ แกว่งได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวก็เราก็นั่งชมฟาร์มของเราไป ดิสดิส แกว่งแกว่งแกว่งโอเค เดี๋ยวเรารอฟาร์มเราปื๊ด <laughs> รอตังโอเคพักผ่อนตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วเราก็เผลอหลับไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมบนชิงช้าอัน แกว่งสบายอันนี้โอเค เราเผลอหลับไปแล้วก็โอ้โหตังมันไหลมาเทมา <laughs> สองหมื่นห้าแล้วเลยเนี่ยเผลอหลับไปแป๊บเดียวบนชิงช้าโอเคเราจะได้ไป พัฒนาต่อเลยโอเค ตังเรามาแววโอเคเดี๋ยวเราไป อ๋อมันคือมันคืออันเดียวกันรับตรงไหนก็ได้อ๋อโอเค แล้วก็สร้างเพิ่มครับผมนี่กล่องเก็บของแล้วก็ออกเพิ่มมาโอเค ยุ้งฉางนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผมต่อไปเออมันให้สร้างอะไรเพิ่มนี่ไงรถเราจะต้องการเราต้องซ่อมรถละ โอเคปรืดโอ้โหลงรถอย่างใหญ่ <laughs> อืออีกสามสิบวินาทีรถเสร็จ ปรืดประตู นี่อะไรเนี่ย อุ้ยรถสปอร์ต ไม่เอา <laughs> ติดตั้งไฟ อื้อหือมีไฟ มีถังน้ำมัน โอ้โห เราซื้อรถมานี่คือ อ๋อ เราขับได้ด้วย โอเค ขับไปไหนอะไหนไม่เห็นขับได้เลย แค่ขึ้นเฉยๆล่ะ อ๋อ ต้องเติมน้ำมันก่อน ใช่ไหม ปึ๊บ ต้องเติมน้ำมันก่อนนะ อ๋อ ขับไงครับทุกคน เราขับรถไม่เป็น หรือว่าให้มานั่งรอเท่เฉย โอเค ขับไม่ได้จ้ะ แล้วก็เออ เดี๋ยวเราสร้างต่อ เราไปสร้างต่อ มันให้สร้างต่อปะอันนี้ซื้อรถ นี่ไงมีรถสองคันละ อันนี้รถคันนี้ล่ะ ขับไม่ได้อะให้ขึ้นไปเฉยได้จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนั้นต่อ ไป ไป ไปทำอะไรตรงไหน มีตรงไหนอีก นั่นไง เจอแล้ว จุดต่อไป เราก็ให้ เราก็เก็บผลผลิตขายไปเรื่อยๆนะครับผม มีทั้งไข่ แตงโม แล้วก็ดอกทานตะวันนะครับผม โอเค เราก็จะมาสร้างตรงนี้ คือ ปื๊ด อืม อ๋อ กล่อง โอเค เราขยายฟาร์มแล้วนะครับผม เราปลูกเป็นในส่วนของ อะไรนะ ฟักทองเพิ่ม โอเค สร้างรั้วก่อน เดี๋ยวว่าพวกสัตว์ สัตว์จากธรรมชาติมากินผลผลไม้ของเราหมด โอเค เราได้ฟักทองแล้ว ต่อไป ปรืด อันนี้คือมันฝรั่งปะ น่าจะใช่แหละ โอเค สร้างไปเลย สร้างไปเลย สร้างไปเลยประตู มันฝรั่งปะอันนี้ น่าจะใช่หรือไม่ใช่ <laughs> หรือว่าผักขม โอเค แล้วก็มาตรงนี้ครับผม น่าจะเป็นดอก เอ่อ เกี่ยวกับน้ำมันหรือเปล่า สกัดจากดอกทานตะวัน ใช่ไหม ไม่ใช่ น่าจะใช่นะ โอเค เราก็สร้างไปแล้ว แล้วเราต้องไปพัฒนาตรงไหนต่อ ตรงนู้น โอเค โอ้โห ฟาร์มเราค่อนข้างใหญ่โตตอนนี้ นี่ดูชื่อ Cameraman Tycoon โอ้ย หล่อเท่ โอเค เราก็อย่ารอช้าสร้างต่อครับผม เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอเค เราต้องปลูกข้าวแล้ว ตอนนี้เราก็ธุรกิจฟาร์มเราก็ไปด้วยดี ปลื้อเปิดประตู อืม ปลื้อสร้างยุ้งไว้เก็บข้าวต่อ อันนี้ เอ่อ คือ อะไร ที่ขายของ อ๋อ ขายของริมทาง โอเค ตอนนี้ตังเราก็พัฒนามาเยอะ ดูสิครับ ฟาร์มอันใหญ่โตของเรา มันจะไปถึงไหนนะ เราก็จะไปเรื่อยๆแล้วกัน จาก Cameraman อ๋อ นี่ไงเราวางขายริมถนน จาก cameraman ยูทูบเบอร์กลายเป็นชาวสวน cameraman ไปซะแล้ว โอเค สู้ไปสนี อือหือ แล้วก็เออ อือหือ ไปไหนต่อ หมดหรือยัง หมดหรือยังครับคุณผู้ชม ไป เกมนี้มันก็เป็นแนวสร้างไปเรื่อยๆเหรอ เก็บเงิน เราก็จะดูว่าเกมเขาพัฒนาอะไรมาบ้างใช่ไหม เราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จบที่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราไม่รู้เราดูไปเรื่อยๆ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันจบที่ตรงไหน โอ้โห ใหญ่กว่าเดิม ยุ้งฉาง พอไว้เนี่ย ต้องไปเผลอนอนบนชิงช้าอีกหรือเปล่า โอเค ขยายใหญ่ขึ้น โอเค เราก็ได้ในส่วนของ โอ้โห ใหญ่ขึ้นเลย เฮือตังไม่พอ สงสัยต้องไปแอบหลับอีกสักรอบหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอเค นั้นเราก็ไปพักผ่อนก่อนดีกว่า ปื๊ด ไป พักผ่อน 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 นั่งชิงช้า นั่งชิงช้ารอเงิน โอ้ย ตอนนี้ฟาร์มของเราใหญ่โตมโหฬาร ปรึ๊บ ไป เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา ขอหลับงีบสักแป๊บหนึ่ง โอเค ปรึ๊บ งีบสักแป๊บหนึ่ง โอเค เราก็หลับไปอีกหนึ่งตื่นนะครับผม ระหว่างรอเงินขายของมาส่งมาเข้าบัญชีแล้วนะครับผม เราก็หลับไปหนึ่งตื่น แล้วเราก็มาดูกันต่อครับผม ปรึ๊บไป โอเค รถเราก็ขับไม่ได้นะ แต่รถเราค่อนข้างเท่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อนะ ยุ้งฉางของเรา เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ โอเค เราก็สร้างมาแล้ว ปึ๊บไม่ โอ้โห ของที่เราเก็บก็จะได้มากขึ้นนะครับผม เพราะเราขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้น ไอ้พวกข้าว พวกแตงโมฟักทองก็สามารถมาเก็บในนี้ได้มากขึ้น แล้วเราก็จะปรื้ดนี่กล่องโอเค แล้วก็มีตรงนี้อีก ตอนนี้ตังก็ค่อนข้างใช้สูงขึ้นเรื่อยๆ โอเค อุปกรณ์เครื่องมือ ปึ๊บ แล้วก็นี่คือ ที่จอดรถอีกแล้ว มันขับได้หรือเปล่า อ้าว อันนี้ขับได้ว่ะ <laughs> แต่มันคือรถอะไร ภาพยังไม่โหลด ใจเย็นๆ อ้าว แสดงว่าคันนั้นก็ต้องขับได้ดิ นี่ไง ภาพโหลดแล้ว มันคือรถทำสวนนะครับผม อ๋อ มีความเร็ว โอเค เดี๋ยวจอดก่อน เดี๋ยวลองไปขับรถคันนู้นดูดีกว่า คือเหยียบก็คือการเรียกรถกลับมา เฮ้ย มันก็ต้องขับได้สิ ปึ๊บ วิ่งไปก่อน นี่ไปก่อน นี่ไปก่อน เราไปดูรถของเรา เฮ้ย รถสปอร์ต มันไม่สตาร์ท รถจอดโชว์เฉยๆ ไม่สตาร์ท รถจอดโชว์ครับผม มีแต่ที่เราขับได้คือในส่วนของในฟาร์มของเรา โอเค ปึ๊บ อันนี้ คือ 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 เรือนกระจกครับผม ไว้ปลูกดอกไม้ในเรือนกระจก โอเค ค่อนข้างแพงอยู่นะ เรือนกระจกอันนี้ โอเค โอ้โห นี่ไงดอกไม้ ก็จะมีเก็บพวกผลไม้มาทดลองในนี้ได้เลยนะครับผมนั่งทดลองแล้วก็จะมีดอกไม้มาปลูกในนี้ แล้วก็จะมีแครอท มีไก่มาอยู่ด้วยหนึ่งตัว เดินออกมาจากกรงนู้นแน่เลย โอเค ตรงนี้ใช้เงิน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ หรอ โอเค ได้แล้ว เราก็จะสร้างต่อ ปึ้ง ชึบ เฮ้ย ได้ สามหมื่นห้าพัน อ๋อ เราสามารถมากดเก็บได้แล้วมันจะได้ตังค์นะครับผม ได้เพิ่มเติม และในจุดอื่นล่ะ เฮ้ย ชิงช้าของเราก็มีเพิ่มแล้วนะ ปึ๊บ รดน้ำต้นไม้ นี่ไง สามารถกดลูกศรชี้นำทางได้ โอเค แต่เรายังไม่ชี้นำทาง โอ้ ฟาร์มของเราค่อนข้างใหญ่โตนะตอนนี้ เราเลิกเป็นยูทูบเบอร์แล้วมาทำสวนน่าจะดีกว่า น้องๆว่าไหม โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องขยายเพิ่มไปในส่วนของทางด้านชิงช้านู้น อืม โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปพักผ่อนก่อน มันขยายต่อไปไม่ได้แล้ว มันตังไม่พอ โอเค เดี๋ยวเรามาขยายต่อใน อี พี หน้านะครับผม สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยมาเจอกันนะครับผมว่าฟาร์มนี้ Tycoon ฟาร์มของ Cameraman จะใหญ่โตขนาดไหน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ โชคดีครับผม